สวัสดีเจ้าเงื้อเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้เงื้อก็พามาเก็บ ลูกหมากซ้อเจ้าขอห้องว่าหมากซ้อเป็นผลไม้ป่าเป็นผลไม้ป่าที่กินได้ มีรสชาติหอมนี่จ้ะ ซึ่งสมัยก่อนคนสมัยก่อนเขาจะชอบเอามาผสมกับข้าว แล้วก็เอาไปมกเจ้าหรือว่าเอาไปจี หรือว่าเอาไปห่อใบตองเจ้าห่อใบตองแล้วก็ เอาไปย่างไฟ แล้วก็ข้าวมันก็จะออกมาเป็นสีแดงน่ากินมากเจ้า เดี๋ยววันนี้ คลิปก่อนเงื้อพาไปเก็บดอกมาแล้วเจ้า แต่คลิปเนี้ยเดี๋ยวจะไปเก็บ เม็ดมันเก็บลูกของมันนะเจ้าตอนนี้ลูกของมันเริ่มร่วงลงมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บนะเจ้า ตวยกันไปดูเลย อุ้ยเจอแล้ว นี่ไงมันหล่นแล้วเจ้า หน้าตามันเป็นแบบนี้เจ้า หล่นหลายเม็ดเลย นี่หนึ่งเม็ด กลิ่นมันหอม หอม กับหอมมาก นี่เจ้า นี่อีกเม็ดนึง นี่เจ้าหมากซ้อคนห้องว่าหมากซ้อเจ้านี่ ลูกแบบว่า ลูกมันอ่ะ แค่ดมกลิ่นข้างนอกนี่ก็หอมเลยเจ้าเป็นผลไม้ป่าแบบนานๆจะมีครั้งหนึ่งเจ้าถ้ามีนะเขาก็จะมาเก็บแล้วก็อาจจะเอาไปผสมข้าวคนสมัยก่อนเขาชอบกินนะเจ้า มันเป็นแบบเพิ่นบอกว่ามันอร่อยมันหอมนะเจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปทำพอนะเจ้าว่ามันจะหอมหรือเปล่าเนาะ
โอ้โหมีเยอะแยะเลยเต็มไปหมด
ข้างหลังนี้เจ้าข้างหลังนี่คือต้นของมันต้นมันอยู่สูงมากเลยเจ้า เอาให้ดูได้ไหม ดูต้นของมันนะเจ้า เนี่ยคือต้นของมันคือต้นมันจะสูงมากใหญ่ต้นใหญ่เป็นไม้ต้นใหญ่เป็นไม้ยืนต้นนะเจ้านี่เจ้านี่คือลูกของมันที่ง่ายๆเก็บมายุงเยอะมากเลย ฝนตกเซตนี้ใหม่เลยเจ้า รู้สึกว่ายุงจะเยอะนี่เจ้าเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับข้าวกันนะเจ้าเดี๋ยวตอยไปดูนะเจ้าว่าสีสันมันจะน่ากินขนาดไหนนะเจ้าเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำที่บ้านนะเจ้า ไปกันเลย เจ้า ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้ว เราก็เตรียมล้างใส่จานเรียบร้อยนะเจ้า นี่ เดี๋ยวเราจะหั่นครึ่ง ให้ดูข้างใน ดูอีกลูกนึง นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้เจ้า นี่ แล้วเราก็จะบีบเอาแต่น้ำมันนะเจ้า พอเราบีบเอาน้ำมันออกมา น้ำมันก็จะเป็นสีนี้นะเจ้า สีมันแบบว่าออกคล้ำๆ ดำๆ นี่เจ้า สีมันเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไปอย่างน้อยนึ่งเจ้า พอเราคนน้ำตาลละลายเสร็จแล้ว เราก็จะเอาข้าวเหนียวลงไปใส่เจ้า เราเอาใส่บนเลย เราก็จะเอาข้าวเหนียวลงไปคลุกหื้อมันทั่วๆ เลยนะเจ้า แล้วก็คลุกข้าวเหนียวเข้ากับน้ำหมากซ้อ เขาฮ้องว่าหมากซ้อนะเจ้า คลุกหื้อทั่วเลยเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาใส่ใบตองแล้วก็เอาไปหมกนะเจ้า
เราจะไปหมกกันนะเจ้า
เดี๋ยวเราเอาไปหมก ไปย่างไฟกันนะเจ้า นี่เจ้า ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะหื้อผ่อกันนะเจ้า ว่าข้างในมันเป็นสีอะไร สีแดง น่ากินมาก ไม่รู้มันเป็นสีอะไร กลิ่นหอมมาแล้ว หอมมาก โอ้ มาแล้วเจ้า สีแดงน่ากินมาก แตนแตนแตน โอ้ นี่ ข้าวอบหมากซ้อ เดี๋ยวของเจ้าหน้าตา สมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆ นะเจ้า เวลาเราไปทำงานที่ไร่กับป้อกับแม่อะ เขาจะต้องหากินอันดับแรกเลย โทษ อร่อย หอม แล้วก็ข้าวสีแดงแบบ แดงแบบธรรมชาติเนาะ อร่อยมากเลยเจ้า ยกนิ้ว <laughs> ยกนิ้วทุกครั้งเพราะเป็นฝีมือของเราเองนะเจ้า เป็นไงพ่องเจ้า เก็บหมากซ้อแล้วก็พามาทำหมากซ้อตวย น่ากินมากเจ้า สีแดงๆ อยากให้ทุกคนมาลองนะเจ้า ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาลองนะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้วันนี้เงื้องาลาไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเงื้องาด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า